เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียว
วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญจากทั่วทุกมุมโลกดังนี้ หนึ่ง เวลา สิบสี่ นาฬิกา ดัชนี จี ดี พี แบบรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์จากสำนักงานสถิติแห่งชาติอังกฤษ คาดการณ์ว่าจะคงที่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ดัชนีราคาผู้ผลิตหลักประจำเดือนกุมภาพันธ์จากสำนักงานสถิติแรงงานสหรัฐ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ดัชนีราคาผู้ผลิตแบบรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์จากสำนักงานสถิติแรงงานสหรัฐ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ สี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที การเรียกร้องสิทธิการว่างงานประจำเดือนกุมภาพันธ์จากกรมแรงงานสหรัฐ คาดการณ์ว่าจะลดลงจาก สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็น สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ทั้งหมดนี้คือตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะมีการประกาศขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดค่าเงินและตลาดสินทรัพย์เสี่ยง นักลงทุนควรติดตามข่าวสารเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด